สวัสดีครับวันนี้วัน ที่ยี่สิบหก นะครับวันนี้เลิก เลิกงามยามดีแล้วนะครับ เราจะมาปล่อยปลาหรือเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ กระชังนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับผม ขนาดสี่คูณหกเมตร ทีแรกเราว่าจะปล่อยปลาสัก หนึ่งพัน ตัวนี่ครับ ได้ ได้ปลา ไปซื้อปลานิลหมันมาครับตัวละสองบาทแล้วครับนี่ แต่เหมาทั้งร้านมา ได้แค่เก้าร้อยห้าสิบตัวก็ไม่เป็นไรจะปล่อย เก้าร้อยห้าสิบตัวแล้วเราลองมาดูกันว่า กี่วัน กี่เดือน ปลาถึงจะเติบโต และก็พอที่จะ ทำ เป็นอาหารหรือว่า ขายได้นะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับสำหรับ การเลี้ยงปลาในกระชังนะครับกระชังขนาดสี่คูณหกเมตรเดี๋ยวจะเราเอาจะเอาปลาลงไปปล่อยในกระชังครับนี่ครับผม นี่ครับ เอาไปทีละถุงนะ นู่นเปิดไปทางโน้น เอาแบบเรียวๆเลยนะครับจะไม่ นี่เลยนี่ครับ ฝนฝนตกครับช่วงนี้ฝนตก เราจะปล่อยปลา นี่นี่ทำเป็นสะพานเข้าไป แล้วก็มีซุ้มน้อยๆไว้บรรยากาศนะครับ ไว้ตั้งวงไว้ตั้งวง โอ้น้ำก็ขึ้นอีกนะครับวันนี้ ขึ้นอีกครับ นี่ครับกระชังของเรา กระชังขนาด สี่คูณหกเรา สี่คูณหกเดี๋ยวเราจะ ก่อนอื่นเรา ต้องเอา ปลาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่พักสัก สิบห้านาทีหรือ หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับเพื่อให้เขา ปรับตัวกับน้ำใหม่ครับผมแล้วค่อยปล่อยลง นี่เรามีช่องว่างนี้เราจะปล่อย ไว้ข้างๆนี้ก่อนเนาะ นี่ ปล่อย ให้เขาปรับตัวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม พอดีถ้าเอาไว้กลางกลัวจะลอยไปกลางนะครับผมนี่ครับให้เขาปรับตัวในนี้แล้วค่อยปล่อย เดี๋ยวผมจะเอามาให้ครบทั้งห้าถุงก่อนนะครับผม นี่ครับพอได้ครบเวลาแล้วนะครับเขาเริ่ม อุณหภูมิ อุณหภูมิใน ไอ้น้ำในถุงกับไอ้ข้างนอกปรับตัวสักสิบหรือสิบห้านาทีครับ เขาเริ่มปรับตัวเลยแล้วก็จะเริ่มปล่อยครับผม เริ่มปล่อยปลาแล้วทีนี้ ถ่ายมือเดียวนะครับถ่าย คนเดียวครับผม ถุงออก แล้วก็ค่อยให้เขาปรับตัวค่อยๆให้น้ำ